ครับสิ่งที่ไดสตาร์ท จะเสียหายนะครับเนื่องจากการใช้งานแล้วก็ ทุ่นนะฮะทุ่นตรงตูดไดนี่มันสึกนะครับ ถ่านมันหมด ก็ทำให้ไดสตาร์ทนั้นไม่มีแรงก็จะถอดรื้อมาซ่อมนะครับ ทุ่นมันก็คือตรงตูดไดตรงที่ภาพแอนิเมชันที่มาประกอบนะครับส่วนตัวบนเล็กๆมันก็คือ solenoid นะครับ ป้อนกระแสไฟเข้าไปก็จะดูดหน้าสัมผัสของ solenoid มาให้โดน เป็นสะพานไฟนะครับ ทำให้ กระแสไฟจำนวนมากไหลผ่านได้ง่ายไปหมุนตัวทุ่นนะครับให้เกิดแรงบิดนะครับ เครื่องยนต์ก็สตาร์ทได้นะครับนะฮะอธิบายพอเข้าใจง่ายๆอย่างนี้นะครับ ตัวบนนะฮะตรง solenoid เขาเรียก solenoid valve ที่เป็นขดลวดเล็กๆนะฮะตัวนั้นก็จะส่งไฟเข้าไปก็จะเป็น แม่เหล็กดูดเอา หน้าสัมผัสมาแตะให้สะพานไฟเดินไฟกระแสสูง แอมป์สูงนะฮะเพราะว่ามันเป็นเส้นใหญ่ก็ให้ไดสตาร์ททำงานนะครับเป็นประมาณนี้นะครับ เราก็พอเห็นหลักการมาแล้วเราก็เอามาซ่อมได้นะครับอ๋อมันเป็นอย่างนี้หน้าที่มันเป็นอย่างนี้ตัวไหนพังนะครับเอ๊ะทำไมมัน สตาร์ทแล้วมันดังแก๊ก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 ไม่ไปนะฮะเราก็สันนิษฐานว่า solenoid เสียหรือตัว ทำให้ดึงเตะเฟืองออกไปเสียนะครับถ้าเกิดมันตามดังแก๊กแก๊กนะหรือการดังจิ๊ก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 แล้วเครื่องไม่หมุนนะครับตึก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 แบตเตอรี่อ่อนหรือว่าทุ่นเสียทุ่นจะเป็นถ่านนะครับ หมดแล้วหรือไดพังแล้วนะฮะเราก็ตรงนี้เราก็มาดู แล้วก็วิเคราะห์กันนะครับหรือเพื่อนๆที่มีปัญหาไม่เข้าใจ ไปรถเสียกลางทาง ไม่มีใครช่วยเหลือก็สามารถโทรมาที่ Help Car 24 นะครับ ได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะฮะ Facebook ก็ Help Car 24 นะครับ แล้วก็เว็บไซต์ก็ helpcar24.com นะครับหรือว่าคนพัทยา .com นะครับเราก็จะให้การช่วยเหลือทางโทรศัพท์นะครับและเราก็จะมีรถยกรถสไลด์ไปคอยช่วยเหลือนะครับ